สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะเป็กกี้มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะคะว่าสหเครนออคชั่นของเราวันนี้ ได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับทางบริษัท Leadway Heavy Machinery จำกัดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ และพวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูผลิตภัณฑ์ของ SANY หรือ JTM ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย มาค่ะ นี่เลยคันแรกของเรานะคะ รถ JTM ค่ะ หรือเขาเรียกว่ารถขุดล้อยาง อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถคีบไม้นั่นเอง เป็นยังไงคะทุกคน และคันนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่1,700,000 บาทค่ะ ตอนนี้ก็คือดาวน์ 10%ผ่อน 48 งวด และยังไม่พอนะคะ มีขับฟรี 60 วัน และยังไม่พอนะคะ ยังมีแถมบุ้งกี่ขุดอีกด้วย เดี๋ยวเป็กกี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูความสวยงามของน้องนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ ว้าวมาก สวยมากๆทุกคน เป็นไงคะ เดี๋ยวเบกกี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดู รถโม่ปูนนะคะของทาง SANY ว่ามีตัวไหนกันบ้าง นี่เลย อันนี้เป็นรถโม่ของทาง SANY 3 คิวนะคะ ตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ราคา 1,700,000 บาท แล้วก็ยังไงคะ โปรโมชั่นตอนนี้ดาวน์ 0%ผ่อน 48 งวด คันนี้ก็คือมีเงื่อนไขนะคะชำระงวดแรกในวันออกรถค่ะ คันต่อมานะคะเป๊กกี้ก็จะพามาดูรถโม่ปูน SANY คันนี้ก็เป็น 6 คิวนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,700,000 บาทค่ะ เช่นเดิม ดาวน์ 10%ผ่อน 48 งวด แต่นะคะ คันนี้เรามีส่วนช่วยเงินดาวน์นะคะกำเงินมาเพียง 99,999 บาท ก็สามารถขับคันนี้กลับบ้านไปใช้งานกันได้แล้วค่ะทุกคน เป็นไงคะ อลังการไหม สวยมาก ค่ะ แล้วต่อมานะคะเบกกี้ก็จะพามาดูนี่ตัวนี้เลย รถโม่ SANY คันนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเบกกี้จะพามาดูความอลังการของรถนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหน ความบึกบึน แล้วก็ทนแข็งแรง อยู่ที่รถ SANY ของเราหมดแล้วค่ะตอนนี้เป็นยังไงคะ ว้าว โอเค นี่นะคะเป็กกี้ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ ว่าหากทุกคนเนี่ยมีความสนใจ ก็คืออยากจะมาทดลองขับ อยากจะมาชมรถของทาง SANY Leadway ของเราเนี่ย ก็มาหาเราได้ที่ชลบุรี เส้นบางนาตราดกม 54 นะคะ ขับเลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมาประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะเจอพวกเราอยู่ทางสหเครนออคชั่นแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็หากทุกคนมีความสนใจอยากติดต่อมาทางเป็กกี้ก็ที่เบอร์ 083-101-8066 ค่ะ และก็ฝากเซลล์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคนรอทุกคนอยู่นะคะ และก็มีเพจ Facebook YouTube TikTok ด้วย แล้วก็วันนี้เป็กกี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย